สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสหยานยนต์รัตนาธิเบศนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้มาแนะนำนะคะ นี่เลยคุณผู้ชม REVO นะคะรถน้องใหม่ของที่ร้านเราสำหรับตัวนี้เป็น REVO Double Cab เนาะปี 2020 นะคะสีเทาตัวนี้คุณผู้ชมเป็นรุ่น Mid นะคะ PRerunner เนาะสวยมากนะคะใครที่ตามหาเนาะรถ REVO นะคะคุณผู้ชมปีใหม่ๆนะคะใหม่น้อยๆเนาะ มาดูรถคันนี้ได้นะคะตอบโจทย์แน่นอน นี่เลย สวยมากนะคะปี 2020 เนาะ รุ่นนี้นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนาะมาชมนะคะ นี่ เซ็นทรัลล็อกนะคะสำหรับตัวนี้นะคะไมล์วิ่งมานะคะ 25,000 กิโลนะคะคุณผู้ชมพวงมาลัย multifunction เนาะตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาหน้าจอ DVD นะคะคุณผู้ชม มีกล้องมองหลังเนาะ สำหรับรุ่นนี้ตัวนี้นะคะเบาะนะคะเป็นเบาะหนังด้วย สภาพนะคะคุณผู้ชมกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะ สวยมากสวยมาก เลย ใครที่ตามหาเนาะกระบะ4ประตู โฉมใหม่นะคะตัวนี้ ออกรถนะคะใครที่ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะค่าจัดฟรีค่าดำเนินการเนาะ นี่นะ สวยไม่ช้ำเลยนะคะคุณผู้ชมไมล์วิ่งมาแค่20,000 กว่าเองคันนี้ ได้เบาะหนังด้วย Airbag นะคะ ABS เนาะเป็นเกียร์ธรรมดาตัวนี้ นี่นะคะล้อเนาะตัวนี้แม็กสวยมากนะคะจากโรงงาน สวยมากเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนาะมาชมนะคะเครื่อง
รถสวยสภาพดีนะคะ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ปกติออกรถนี่จะต้องมีค่าประกันชั้นหนึ่งกับค่าโอนนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถนำค่า ประกันกับค่าโอนรวมเข้าไปในยอดจัดได้เลย
ใช่นี่นะคะสภาพเครื่องเนาะเครื่องใหม่มากนะคะคุณผู้ชม โอ้ใหม่มากแผ่นเพจนะคะ เครื่องใหม่มากตัวนี้นะคะมารถนะคะการันตีจากร้านได้เลยคือรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะไม่แท้เนาะระบุในสัญญาชัดเจนนะคะคุณผู้ชมคะ สามารถระบุในสัญญาชัดเจน สำหรับใครนะคะที่สนใจสำหรับราคาคันนี้เนาะแต่ราคาโปรมากๆนะคะถูกมากๆราคาเพียง 679,000 บาทนะคะคุณผู้ชมคันนี้เนาะน้องใหม่ของที่ร้านเราราคานะคะ 679,000 บาทเท่านั้นปี 2020 นะคะเป็นรุ่นมิดด้วยตัวนี้ใครที่สนใจแวะเข้ามาชมได้นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะทางร้านเรานะคะมีโปรโมชั่นเนาะออกรถนะคะฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการสำหรับนะคะลูกค้านะคะที่ประวัติเครดิตดีเนาะทางร้านนะคะเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ 2.79 นะคะคุณผู้ชม 4 ปีเท่านั้นนะดอกเบี้ยนะคะ 2.79 สำหรับคันนี้นะคะใครที่เครดิตดีจัดได้เต็มนะคะ หรือว่าตอนนี้นะคะใครออกรถร้านเรานะคะขับฟรีไปเลย 90 วันนะคุณผู้ชมออกรถง่ายอนุมัติเร็วแน่นอนนะคะซื้อรถร้านเราหายห่วงด้วยมีใบคุ้มครองจากสคบเนาะสำหรับคันนี้นะคะราคาโปรโมชั่น เพียงนะคะ 679,000 บาทเท่านั้นเนาะสำหรับคันนี้นะคะเป็น TOYOTA REVO นะคะ 4 ประตูเนาะคุณผู้ชมเป็น 2.4 นะคะตัวมิด PRERUNNER เนาะ4 ประตูตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาสีเทานะคะคุณผู้ชมปี 2020 ไมล์วิ่งมาแค่ 20,000 กว่าเท่านั้นนะคะราคาก็ถูกมากนะคะคุณผู้ชมใครสนใจแวะเข้ามาชมได้สำหรับคลิปนี้นะคะฝากคุณผู้ชมเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ